อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมอ๋อเอาละ ออกไปข้างนอกวันนี้บอกว่าจะมาทำชุดนะครับเพราะว่า ถอดเสื้ออยากรู้ไหมถอดยังไงนี่ไงถอดเสื้ออยู่ ไป เราไปดู หนังหมีกับหนังหมาสิ <laughs> ส่วนหนังหมาไว้ทำอานม้าเนาะส่วนหนังหมีเอาไว้ทำเสื้อผ้าดีกว่า เก็บไว้ในตู้ไหนนี่อันนี้ก็คือที่เราไปตัดต้นไม้มาเยอะแยะหมดเลยอันนี้หนังหมีโอ้ห้าตัวพอไหมเอ่ย เฮ้ยไม่ต้องไปแล้ว อ่า มีอีกไหมหนังหมี ก่อนนะ อันนี้หนังหมาเนาะ โอเค เออ งั้นก็ต้องไปล่าหมีสิครับอือ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ หนังหมีกับหนังหมาผสมกันได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอาละ อันดับแรกขอเก็บอะไรบางอย่างก่อน อาวุธอาวุธ เดี๋ยวก่อนนะครับ เก็บอะไรบางอย่างก่อน อ่ะ ทรายทรายทรายอ่ะ เอาละ ตอนนี้มีหนังหมีอยู่ห้าผืนนะครับ ถ้าเกิดจะไปล่าหมีตอนนี้ได้ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้ไหมครับ <laughs> มันมีหมีอยู่ในบ่อตัวหนึ่งเนาะ โอ้โห เออเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยลืมไปว่าทรายเราอยู่ใน ในนั้นอืม อ่ะไม่เป็นไร คือผมจะล่าหมีในนี้นะครับดูซิว่ามันจะขึ้นมาได้ไหม อ่ะ ได้ไหมเอ่ยขึ้นมาได้ไหม ได้ไหมขึ้นมาสิ เฮ้ยเราอยากได้หนังหมี เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราวิ่งหนีมันจะทันไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย เฮ้ย ได้ไหมมันออกมาได้ไหม เฮ้ยเอ็งขึ้นมาไม่ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้ย ดาบหมดครับตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นึกก่อน นึกก่อน โอ้โห โอ้ ไม่มีอาวุธเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ ท่านผู้ชมครับ <laughs> อาวุธหมดครับ หนีหมาอยู่ตอนนี้ เอาไงดี เอาไงดี เออ หัวใจจะวาย ไปไหนหมดแล้วครับ อาวุธ อืม ดาบ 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 โอ้ไม่มี มีแต่ขวานเอาดาบแล้วกันนะครับ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะ อืม โอเค โอเค ขอดาบหินละกัน นี่ ดาบมีน้อยเหลือเกิน อ่ะ เฮ้ย เกือบพลาดไปแล้วนะครับ <laughs> ดาบหมดพอดี คืออยากได้หนังหมีนะครับตอนนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นมาได้ไหมเอ่ย โอเค มันติดช่องนะครับตอนนี้ อ๋อ มันหนีแล้วครับตอนนี้ อุ้ย ค่อยๆไปนะ เดี๋ยวจะตกหลุมนะครับ เออ โห ข้างล่างหลุมลึกมากเลยนะครับ เป็นหลุมที่ผมขุดแร่ไว้ อย่าล่วงไปนะครับ หนังหมี โอ้ เฮ้ย โอ้โห ล่วงไปแล้วครับ ไม่กล้ามองครับ มันลึกมาก โอเค ตอนนี้มีแปดแล้ว พอไหมครับ น่าจะพออยู่เนาะ โอ้โห เอาละ เราได้เสื้อหนังหมีแล้วล่ะ อืม ว้าวว้าวว้าว นี่ไง เอามาทำกันเลย หลังจากที่ถอดเสื้อ โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นเสื้อไหมครับ อืม โอ้ย อีกสองอันทำอะไรได้เนี่ย อืม ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ หมวกก็ไม่ได้ กางเกงก็ไม่ได้ครับ โอ้ย เอาละ นี่ อบอุ่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า เห็นไหมครับ เห็นเสื้อหรือยังว่าหล่อขนาดไหน โอ้โห นี่ไงครับ อืม นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีเสื้อแล้วล่ะ อ่า อยากได้หมีครับอืม เอ๊ะ แล้วถ้าเราเป็นทำเป็นกางเกงหนังหมาจะได้ไหม ได้ไหมครับท่านผู้ชม หมีหาไม่เจอเอาหมาแทนแล้วกันเนาะ โอเคหนังหมาอยู่ไหน เก็บไว้นี่อ่า หนังหมา อ่า ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ <laughs> เออ กางเกงหนังหมาไม่ได้ต้องใช้หนังหมีนะครับ แล้วจะไปหาหมีที่ไหนครับท่านผู้ชม ฆ่ายากมากกว่าเสือกว่าสิงโตเลยนะครับหมีเนี่ย อะไรก็ไม่รู้หายากมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมีกันนะครับ ไปเสี่ยงตายกันนะครับไปเสี่ยงตายล่าหมี <laughs> โอ้ มีแต่หมานะครับ โอเค สิงโต มีไหมมีไหม อยากเจอหมีครับตอนนี้ สิงโตฆ่าไปก็ไม่ได้อะไร นี่ <laughs> เห็นไหมครับมันสู้เราไม่ไหวแล้วครับ พวกหมาป่าสีเทาเก็บไว้ดูเล่นนะครับมันจะได้แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเอาไว้ต่อสู้กับมัน เฮ้ยคืนนี้จะเต็มดวงหรือเปล่าดูสิลุ้นสิ จะเต็มดวงอีกไหมคืนนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เต็มไหมเต็มไหมท่านผู้ชมลุ้นครับ เต็มดวงหรือเปล่าโอ้โห ถ้าเต็มก็ต้องเจอกับมนุษย์หมาป่าอีกโอเค ไม่มีหมีไม่เป็นไร ไปสู้กับมนุษย์หมาป่าก่อน อันดับแรกเตรียมเลย เตรียมอาวุธของเราก่อนครับ นี่ โอเค อ่า อันดับแรกเอาธนูก่อนละกัน นะครับ อ่า นี่ ม ฮ่าฮ่าฮ่า มีทั้งดาบนะ นี่ไงมีทั้งดาบทั้งหน้าไม้ธนูไฟ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าฆ่ามนุษย์หมาป่าแล้วมันจะ ได้เพชรจริงเปล่าอุ้ย อย่านะ อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชมครับ ทำไมผมยิงมันไม่ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดใหม่ได้ครับ ขอไปเอาอาวุธก่อน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ขอไปเอาอาวุธก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โหทั้งเสื้อทั้งอะไรเต็มเลยครับ ดาบดาบครับดาบครับ หน้าไม้ผมหายไปไหน นี่ไง แปลกใจมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เอ้า <laughs> ตายซ้ำตายซ้อน เฮ้ยมันใกล้เลยเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไกลนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันไกลอยู่นะ โอ้โหมันรุนแรงมากเลยครับเอาไหม อือหือ โอ้ โอ้โหมันยืนรอครับตอนนี้ ไปก่อนไปก่อน มนุษย์หมาป่าเหรอ โอเค ขอไปเอาอาวุธก่อนนะครับ โอ้โห ยิงใกล้ก็ไม่ได้เลยรุนแรงเหลือเกิน รุนแรงมากๆ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดาบก่อนเว้ย อุ้ย ดาบอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ท่านผู้ชมครับ